Hi, this is Wati. I'm back for For Fun Tinglish or For Fun English. We will see each other every Saturday, but today is Wednesday already. It's alright. We can see each other anytime that we wanted. Okay? สวัสดีครับ ผมวาทีมุยตะกลับมาอีกแล้วนะครับ กับรายการ For Fun Tinglish หรือ For Fun English ซึ่งเราจะเจอกันทุกวันเสาร์แต่วันนี้เป็นวันพุธแล้วไม่เป็นไร เราเจอกันได้เสมอยามเมื่อเราต้องการ อย่าลืมนะครับ เรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานกับพี่หนึ่งหรือวาทีมูนินตะนะครับผม วันนี้มีคำศัพท์ที่จะมานำเสนอนะครับคำแรกนะครับ เฉลิมฉลอง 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 celebrate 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 ตัว R นะครับคำไหนที่มีตัว R หรือพยัญชนะตัวไหน หรือว่าพยางค์ไหนที่มีตัว R เนี่ยห่อปากเยอะๆนะครับ celebrate นะครับผม เฉลิมฉลองปีใหม่ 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 celebrate new year celebrate new year celebrate new year แลกของขวัญ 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 exchange gift exchange gift exchange gift ถ้าแลกหลาย ๆ อันก็เติมตัว s เข้าไปนะครับผม exchange gifts ออกเสียงตัว s นิดนึงนะครับ ไม่ต้องออกเยอะเหมือนพี่หนึ่งนะครับ แต่พี่หนึ่งออกเยอะๆนี่เพราะว่าอยากจะให้ได้ยินชัดๆนะครับผม มาดูประโยคตัวอย่างนะครับ ประโยคตัวอย่างแค่ประโยคเดียวสำหรับวันนี้สั้นๆนะครับ Our family celebrate New Year and exchange gifts. Our family celebrate New Year and exchange gifts. Our family celebrate New Year and exchange gifts นะครับ ก็คือครอบครัวของเราเฉลิมฉลองปีใหม่ และแลกของขวัญ ครอบครัวของเราเฉลิมฉลองปีใหม่ และแลกของขวัญ ครอบครัวของเราเฉลิมฉลองปีใหม่ และแลกของขวัญ เป็นไงครับ ปีใหม่เสร็จสิ้นลงแล้ว หมายถึงว่าการเฉลิมฉลองเริ่มต้นปีใหม่ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ที่สำหรับบางครอบครัวเนี่ยจะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เพื่อเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามพี่หนึ่งก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ Say, have a safe trip have a safe trip have a safe trip เดินทางโดยสวัสดิภาพและรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า นะครับผม ดังนั้นการจะทำอะไรเนี่ย เราต้องระมัดระวังทำด้วยความปลอดภัยและมีสติ วันนี้พี่หนึ่งก็ฝากเล็กๆน้อยๆไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เฉลิมฉลอง celebrate แล้วก็แลกของขวัญ exchange gift exchange gift เฉลิมฉลองปีใหม่ celebrate new year celebrate new year รักและคิดถึงทุกคนพี่หนึ่ง ยังคงคิดถึงทุกคนมีอะไรก็คุยกันได้ inbox เข้ามานะครับผมหรือส่งข้อความเข้ามา กดไลค์กดแชร์ได้ พี่หนึ่งอาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆก็อยากมาแชร์แบ่งปันกันนะครับ I miss you and love you a lot. See you next time. Goodbye นะครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับผม